หวังว่ายาก แต่ทุกวิกฤตเกิดจากการคาดคะเนที่ผิดพลาดจริงไหมครับ ถ้าคาดคะเนไม่ผิดพลาดเนี่ยมันไม่เกิดหรอก เพราะไม่มีใครเคยคาดคะเนให้เกิดวิกฤต
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่คาราคาซังแล้วแก้ยากมากแล้วไม่ได้แก้มาเป็นร้อยเป็นพันปี เวลาผ่านมา สามสิบ ปี รัฐบาลอิสราเอลซึ่งตอนหลังกลายเป็นรัฐบาลที่ขวาจัดมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ได้ทำตามสัญญาอันนั้น คือไปกดขี่คน ปาเลสไตน์ ในเวสต์แบงก์ก็ไปกินรุกพื้นที่เขา ในด้านกาซาคุณก็ไปบล็อกเขาไปไปล้อมเขาเหมือนกับเป็นเหมือนกับเป็นคล้ายๆกับคุก จนกระทั่งเกิดความไม่พอใจแล้ว เกิดการปฏิวัติโดยฮามาสไปยึดอำนาจโดยการปฏิวัติที่กาซาสตริป อิสราเอลก็ยังทำเพิกเฉยคิดว่าโอเค ถ้าสมมติว่าปาเลสไตน์เขาแบ่งกันมีฮามาสอยู่ข้างนึงมีเอ่อ Palestine Authority อันนี้ก็ไม่เป็นไรก็เหยียบเรือสองแคมขี่เสือสองตัวไปเรื่อยๆ แต่สังเกตเลยว่านโยบายนี้มัน fail ไปแล้ว สังเกตที่ฮามาสมันเผยอันนี้มันเป็น uncertainty ที่ถ้าไม่ทำเนี่ยเดี๋ยวข้างหน้ามันประทุแรงกว่านี้อีกก็ได้
เราพูดถึงเรื่องสงครามของอิสราเอลแล้วก็ปาเลสไตน์นะคะ ตอนนี้ รุนแรงขึ้นมานะคะ สื่อบอกว่ารอบ ห้าสิบ ปีนะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่า ตลาดหุ้นตลาดทุนนะคะ คือ price in หรือว่ารับรู้ข่าวกันช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ หุ้นอเมริกาก็ไม่ได้ตกแล้วนะคะ จะมีเพียงแค่ราคาทองที่ชูดขึ้นมา หนึ่งวัน ยี่สิบ เหรียญ ราคาน้ำมันขึ้นมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ บอนด์ยิลด์ก็ไม่ได้ขยับด้วยประเด็นนี้มากนะคะ คือนั่นคือสภาพตลาดที่ตอบรับที่เราเห็นด้วยตานะคะ แต่มุมมองของอาจารย์ อาจารย์มองว่าจะขยายวงกว้างกว่านี้หรือเปล่า แล้วก็สุดท้ายจะมามีผลกับเศรษฐกิจ แล้วก็จะมาถึงตลาดหุ้นตลาดทุน ระบบการเงินโลกไหมคะอาจารย์คะ
คือคือคือเอ่อมันเหมือนกับเราเราอยู่ในภาคเศรษฐกิจการเงินเนี่ยนะครับ เราจะมองการเมืองเอ่อ
ค่ะ
ภูมิรัฐศาสตร์เราจะมองไม่ออก มันมันต้องถอดหมวกของการเป็นนักการเงินกับนักเศรษฐศาสตร์ออกไป แล้วใส่หมวกการเป็นเอ่อคนที่วิเคราะห์เอ่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วก็ดูเรื่องของเอ่อประประวัติศาสตร์ นะครับผมผมขออนุญาตถอดหมวกนักเอ่อของการเป็นนักเศรษฐศาสตร์ออกนะครับ ในฐานะที่เคยอยู่กระทรวงการต่างประเทศมาด้วยเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่คาราคาซังแล้วแก้ยากมากแล้วไม่ได้แก้มา เป็นร้อยเป็นพันปี ไม่ใช่เป็นแค่ไม่กี่ปีใช่ไหมครับ เพราะว่า คนยิวเนี่ยเขาหาโฮมแลนด์หรือหาเมืองบ้านเนี่ยมาหลายพันปีแล้วก็ไม่มีที่อยู่ จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งเวลาผ่านไปถึงจุดหนึ่งเขาก็มาบอกตกลงเขาจะมาลงอยู่ที่ปาเลสไตน์นี่แหละตรง รอบๆเมืองเยรูซาเล็มซึ่งเป็นเป็นเมืองสำคัญทางศาสนาเขานี่แหละ แล้วพออยู่ตรงนั้นเนี่ยประเด็นปัญหาคือ ความสัมพันธ์ระหว่างคน ยิวกับคน ปาเลสไตน์เนี่ยมันก็ระหองระแหงมาตลอดนะครับแล้วเราก็เลยตลาดก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นคุณก็ทะเลาะกันแบบเล็กๆน้อยจิบจิบจอยๆไปเรื่อยๆแล้วกันห้าสิบปีก็ไม่ว่ากันร้อยปีก็ทำไป เราก็บอกไม่เป็นไร แต่แต่ครั้งนี้มันอาจจะเป็น game changer ก็ได้ นะครับในทำนองที่ว่า ครั้งนี้คุณนึกภาพดูคุณเป็นประเทศอิสราเอล มีประชากรเก้าล้านคน ประชากรเขาเพิ่งถูก ฮามาสฆ่าตายไปพันคน นะครับถ้าประชากรของอิสราเอล เป็นประชากรของประเทศไทยคือเพิ่มขึ้นอีกประมาณสักเจ็ดเท่าเนี่ย ก็เหมือนกับคนไทยตายไป เจ็ดพัน คน คุณกีตาร์คิดว่าคนไทยจะเครียดแค้นแค่ไหน คือคือนึกออกไหมนี่คือขนาดของปัญหานะครับที่เกิดขึ้น ฉะนั้นตอนนี้คนอิสราเอลกำลัง คงมีความเครียดแค้นมากแล้วรัฐบาลเองก็เพลี่ยงพล้ำเพราะว่า ตัวเองควรจะรู้ว่ามีมีความเสี่ยงตรงนี้แล้วเตรียมการแล้วไม่ได้เตรียมการฉะนั้นรัฐบาลก็คงต้องเต็มที่ฉะนั้น นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูถึงออกมาบอกว่าประกาศสงครามเลยแล้วก็จะ ล้มล้างฮามาสเลยคราวนี้พอบอกว่าจะล้มล้างฮามาสเนี่ยคุณจะเอาเครื่องบินไปบิน ทิ้งระเบิดเป็นร้อยเป็นพันครั้งก็ไม่มีประโยชน์คุณต้อง boots on the ground คือต้องเอาทหารราบเนี่ยเข้าไปไล่ เคลียร์ทีละบ้านทีละตึกเลย อันนี้จะตายกันอีกเยอะ ใช่ไหมครับเพราะคนที่ตายเยอะคือคนปาเลสไตน์เพราะตอนนี้คุณกักข้าวกักน้ำกักไฟฟ้าเขาด้วย ปาเลสไตน์จะตายอีกเป็นหลายพันปาเลสไตน์เนี่ย ตรงกาซาตรงกาซาสตริปที่ฮามาสเป็นใช้ใช้เป็นฐานทัพอยู่เนี่ยมีประชากรอยู่สองล้านกว่าคนคนสองล้านคนดีไม่ดีตายเป็นหมื่น นะครับมันก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้คนอาหรับอื่นๆเขาทนไม่ไหวเหมือนกัน นะครับแล้วก็มีกลุ่มก่อการร้ายอื่นๆนอกจากฮามาสคือเฮสบอลลาที่อยู่ทางด้านใต้ของเลบานอนก็จะช่วยมาโจมตีแล้วก็ยังอยู่ทางซีเรียด้วยในเวสต์แบงก์อีกข้างหนึ่งของอิสราเอลก็ยังมี ฝ่ายที่จะลุกลุกฮือขึ้นมาอีกฉะนั้นความเสี่ยงที่มันจะกระจายขึ้นมานี่มีเยอะ อเมริกาโจไบเดนเนี่ยถึงรีบส่งกองทัพเรือไปรีบส่งเครื่องบินไปแล้วบอกว่าจะเสริมอาวุธให้กับอิสราเอลแล้วเมื่อเช้านี้ก็เพิ่งประกาศ บอกว่าใครที่คิดจะเข้ามาร่วมช่วย ฮามาสก็ใช้ว่า don't เพราะเขารู้ว่าความเสี่ยงหลักคืออันนั้น นะครับฉะนั้นตลาดเนี่ยยัง complacent อยู่บอกโอ้ยโจว่ายังไงเราก็ว่าอย่างนั้น แต่โจว่ายังไงมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าโจเองเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยโจก็เพิ่งไปอนุมัติปล่อยเงินให้กับอิหร่าน หกพัน ล้านเหรียญเพื่อจะแลกกับตัวประกันของอเมริกันไปตอนนี้โจกำลังโดนในอเมริกากำลังจะโดนถล่ม เพราะว่าเขารู้ว่าคนที่ให้ให้ท้ายแล้วก็ให้ความช่วยเหลือกลุ่มก่อการร้ายต่างๆก็คืออิหร่าน ฉะนั้นสถานการณ์มันมันฟลูอิดมากนะครับคุณกีตาร์มันไม่ได้ ตอบง่ายๆว่าเอ้ยนัก นักการเงินเราเราจบแล้วเราเราไม่เห็นเห็นโจบอกว่าโดนโดนก็จบแล้วมันไม่ใช่นะครับ
มันแหลมคมแล้วมันอ่อนไหวนะคะ นอกจากกลุ่ม อิสลามอื่นๆที่อาจารย์พูดถึงนะคะ คือจะเป็นเฮสบอลเลาะห์หรือว่ากลุ่มอื่นแล้วเนี่ย ประเด็นที่ถูกตั้งข้อสังเกตก็คืออิหร่านนะคะ อิหร่านก็สนับสนุนกลุ่มฮามาสนะคะ อันนี้เราก็ทราบกันดี แล้วก็กลุ่มฮามาสครั้งนี้ก็ดูเหมือนว่า คือ เขา เขาก็เล่นเกมเสี่ยงพอสมควรนะคะ การโจมตีไปที่อิสราเอลซึ่งรู้อยู่ว่ากำลังทหารนั้นก็มีพลานุภาพมหาศาลนะคะ แถมแน่นอนนะคะว่าอเมริกาก็อย่างที่เห็นอยู่นะคะ เป็นมิตรประเทศที่มีความผูกพันกันอย่างลึกซึ้งนะคะ คือถ้าอิสราเอลโดนอเมริกาพร้อมมา ซึ่งล่าสุดก็มาแล้วนะคะ คือมาเป็นกองเรือเลยนะคะ ฮามาสค่อนข้างจะพลีชีพแบบนี้ แสดงว่าคือเขาก็ต้องมี back ที่ดีเหมือนกันนะคะ มันเป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าอิหร่านจะเปิดตัว หรือว่าคือการโจมตีเนี่ย เขาพร้อมแล้วที่จะรับมือกับความรุนแรงที่อาจจะมากกว่าในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมาค่ะอาจารย์
ก็เห็นด้วยคุณกีตาร์ครับคำถามง่ายๆคือว่าฮามาสจะยอมฆ่าตัวตายหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเขามีไพ่ อยู่หนุนหลังอยู่นะครับผมคิดประเด็นหลักเป็นอันนั้นเลย
อืม
นะครับส่วนอเมริกาเนี่ยหนุนหลังไหมเนี่ยผมคิดว่าอเมริกาเนี่ยยังไงที่ผ่านมาคือผมเคยประจำที่สถานทูตไทยที่วอชิงตันดีซีเนี่ย
ค่ะ
ผมรู้ว่าสถานทูตที่มี clout มากที่สุดนะครับมีเอ่อ มีเอ่อความสามารถในการโน้มน้าวรัฐบาลอเมริกามากที่สุดเนี่ยคือสถานทูตอิสราเอลอยู่แล้ว นะครับเพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยคนที่เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ดำเนินผู้ผู้กำหนดนโยบายของเขาเนี่ย เป็นคน นับถือศาสนายิวทั้งสิ้นเลย นะครับผมเล่าให้ฟังเร็วๆอ้าว ผู้ว่าแบงก์ชาติคนปัจจุบันเจเน็ตเยเลนเป็นคนยิว เคยเป็นผู้ว่าเคยเคยเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติตอนนี้เป็นรัฐมนตรีคลัง เบนบานันเก้ก็ยิว อลันกรีนสแปนก็ยิว รัฐมนตรีคลังในอดีตโรเบิร์ตรูบินแลร์รี่ซัมเมอร์แจ็คลิวสตีฟมนูเชนยิวทั้งหมดเลย โกลแมนแซกก็เป็นบริษัทของคนยิว มอร์แกนสแตนลีย์ก็ใช่ใช่ไหมครับ เจ พี Morgan ก็แน่นอน นึกภาพแล้วกันนะครับว่าว่าคนยิวเนี่ยเขามีอิทธิพลในอเมริกาค่อนข้างมากครับ
ค่ะ แต่ว่า เอ่อ สิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะ แน่นอนว่าเราก็จะเห็นว่าความเสี่ยงที่จะลุกลามบานปลายเนี่ย มัน มันมีนะคะ แต่ว่า มันจะบานปลายขนาดว่าจะทำให้เกิดเป็นวิกฤตนะคะ เป็น crisis แบบที่เคยเกิดขึ้นตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม หรือว่าคือเป็นสงครามกันระดับโลก จนกระทั่งทำให้สุดท้ายมันมาทิ่มแทงเศรษฐกิจอยู่ดีนะคะ อาจารย์มองว่ามันเป็นขนาดนั้นได้ไหมคะ
หวังว่ายากแต่ทุกอย่างเนี่ย คือคือทุกวิกฤตเกิดจาก miscalculation ทุกวิกฤตเกิดจากการ คาดคะเนที่ผิดพลาดจริงไหมครับ ถ้าคาดคะเนไม่ผิดพลาดเนี่ยมันไม่เกิดหรอก เพราะไม่มีใครเคยคาดคะเนให้เกิดวิกฤต อย่างเช่นปูตินเขาก็ไม่ได้นึกว่าเขาไปบุกยูเครนแล้วเขาจะมีปัญหาเขานึกว่าสามอาทิตย์จบเลย เหมือนกับตอนที่เข้าไปบุกเข้าไปยึดไครเมีย นั้นกรณีกรณีนี้ก็เหมือนกัน ผมไม่รู้ว่าฮามาสเขาต้องการอะไร แต่ผมสงสัยว่าสิ่งที่เขาต้องการคือต้องการกระตุกไม่ให้ซาอุดิอาระเบียเนี่ย ไปฟื้นสัมพันธ์ไปทำสัมพันธ์ทางการทูตกับอิสราเอล ซึ่งตอนซึ่งซาอุดิอาระเบียเนี่ยกำลังคุย อยู่กับ อิสราเอลแล้วก็อเมริกาช่วยหนุนอยู่ นะครับ แล้วก็ต้องเข้าใจด้วยว่าฮามาสเนี่ย คนฮามาสเนี่ย คนฮามาสเป็นคนซุนนีซึ่งเป็นนิกายเดียวกับทางซาอุดิอาระเบีย ดังนั้นเขาอาจจะต้องการจะกระตุกว่าอย่าไปทำอย่างนั้น เพราะทำอย่างนั้นเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออิสราเอลเขาก็จะนึกว่าเฮ้ยผมกดขี่คนปาเลสไตน์ต่อไปเท่าไหร่ก็ได้ ผมก็ยังมีการพัฒนาการทางการทูตไปได้ ผมก็ยังมีความสัมพันธ์อันดีกับประเทศอาหรับต่างๆนะครับ เพราะว่านี่คือนโยบายที่ผิดพลาดของอิสราเอลมาตั้งแต่แรก จะสังเกตว่าขอเนี้ยถอยหลังในเชิงประวัติศาสตร์นิดนึงนะครับสำหรับพวกเราที่อยู่ด้านการเงิน แต่ว่าอยากให้เห็นเรื่องเรื่องในในใน เรื่องของประวัติศาสตร์ด้วย คือ เดิมทีเนี่ยอิสราเอลเคยสัญญาเอาไว้ตอนปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับ ที่เรียกว่า Oslo Accord ตอนนั้นบิลคลินตันเป็นคนช่วยช่วยขับเคลื่อนเนี่ย ว่าจะ คุยกับ ปาเลสไตน์แล้วจะให้อิสราเอลกับปาเลสไตน์เนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ตอนนั้นสมัยก่อนนั้นมีเรียกว่ายัสเซอร์อาราฟาตที่เป็นคนคุมให้ พี แอล โอ เขาก็จะมาพยายามคุยกัน ว่าอิสราเอลคุณอยู่ตรงนี้นะ อยู่บนที่ดินของปาเลสไตน์นี่แหละ แต่คุณจะต้องช่วยปาเลสไตน์ซึ่งตั้ง Palestine Authority มาช่วยปกครอง แล้วเราต้องอยู่ร่วมกันอย่างสันติ เวลาผ่านมา สามสิบ ปี รัฐบาลอิสราเอลซึ่งตอนหลังกลายเป็นรัฐบาลที่ขวาจัดมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ได้ทำตามสัญญาอันนั้น คือไปกดขี่คน ปาเลสไตน์ ในเวสต์แบงก์ก็ไปกินรุกพื้นที่เขา ในด้านกาซาคุณก็ไปบล็อกเขาไปไปล้อมเขาเหมือนกับเป็นเหมือนกับเป็นคล้ายๆกับคุก นะครับ จนกระทั่งเกิดความไม่พอใจแล้ว เกิดการปฏิวัติโดยฮามาสไปยึดอำนาจโดยการปฏิวัติที่กาซาสตริป นะครับ อิสราเอลก็ยังทำเพิกเฉยคิดว่าโอเคถ้าสมมติว่าปาเลสไตน์เขาแบ่งกันมีฮามาสอยู่ข้างนึงมีเอ่อ Palestine Authority อันนี้ก็ไม่เป็นไรก็เหยียบเรือสองแคมขี่เสือสองตัวไปเรื่อยๆ แต่สังเกตเลยว่านโยบายนี้มัน fail ไปแล้วสังเกตที่ฮามาสลุกฮืออย่างนี้ อิสราเอลเองก็ต้องปฏิวัติ ปฏิรูป การดำเนินนโยบายกับคนปาเลสไตน์เหมือนกัน อันนี้มันเป็น uncertainty ที่ถ้าไม่ทำเนี่ยเดี๋ยวข้างหน้ามันประทุแรงกว่านี้อีกก็ได้นะครับ มันเป็น geopolitical risk ที่ขยับขึ้นมาแล้วมันจะกระทบกับราคาน้ำมัน เพราะว่าคนที่สนับสนุนก็คืออิสราเอลที่ว่าเอ้ยก็คืออิหร่านที่ว่าเนี่ยอิหร่านตอนหลังๆเนี่ยทางอเมริกาเขาก็ผ่อนคลายให้ส่งออกน้ำมันได้มากขึ้นเป็น สาม ล้าน สามจุดห้า ล้านบาร์เรลต่อวันจากเคยส่งออกแค่ประมาณล้านถึง สอง ล้านบาร์เรล ฉะนั้นพอเกิดมาต้องมา sanction เพิ่มขึ้น ซึ่งมีความกระแสที่จะกดดันสูงเนี่ยราคาถ้าน้ำมันหายไปสักแค่ หนึ่ง ล้านบาร์เรลต่อวันจาก หนึ่งร้อย ล้านเนี่ยราคาน้ำมันขึ้นได้ สิบ เหรียญได้สบายๆนะครับ
ค่ะ แล้ว เอ่อ อย่างนี้เนี่ย ร้อยเหรียญก็ดูไม่ไกลเกินจริงใช่ไหมคะอาจารย์
หวังว่าไม่อะครับ หวังว่าไม่เพราะว่าต้องต้องดูว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยประชาเศรษฐกิจโลกรับไม่ไหวคือ demand destruction price อยู่ตรงไหนนะครับถ้าเกิดรับไหวก็ก็ไปถึงจริงนึกออกไหมคือเราต้องไปดูว่า demand destruction price อยู่ตรงไหนหลายคนอาจจะนึกว่า demand destruction price อยู่ที่ตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญน่ะมันก็อาจจะไปถึงตรงนั้นแต่ผมก็หวังว่ามัน demand destruction price คือราคาที่เริ่มทำให้มัน destroy demand นะครับทำลายอุปสงค์เนี่ยน่าจะอยู่ใกล้ๆสักร้อยเหรียญนะครับ
ค่ะ แต่ว่าคือแค่ระดับร้อยเหรียญนะคะ เอ่อ มันทำร้ายเศรษฐกิจโลกแน่นอนนะคะ ที่กำลัง เอ่อ เจ็บช้ำจากเงินเฟ้อดอกเบี้ยสูงนะคะ แล้วก็สุดท้ายคือถ้ามองมาที่บ้านเรานะคะ เราก็นำเข้าน้ำมันด้วยนะคะ แล้วก็เศรษฐกิจมันก็ยังไม่ได้เป็นจุดที่คือจะฟื้นได้มีความแข็งแรงมากนักนะคะ สภาพความเสี่ยงถ้าหวังว่ามันจะไม่เกิดนะคะ แต่ถ้ามันรุนแรงขนาดว่าเกิดเป็นสงครามขยายวงกว้างลุกลามนอกเหนือจากผู้ที่ขัดแย้งกันสองฝ่ายจริงๆเนี่ยนะคะ ประเทศไทยอาการเราเนี่ยคือเรารับไหวไหมคะอาจารย์คะ
คือคือเราจะมีสองมิตินะครับเท่าที่ผมทราบคือนอกจากนำเข้าน้ำมันดิบแล้วเรายังนำเข้าแก๊สธรรมชาติเหลวด้วยนะครับซึ่งอันนั้นราคาก็จะปรับเพิ่มขึ้นไปแล้วอาจจะเพิ่มขึ้นไปส่วนหนึ่งเพราะว่ายุโรปเขาก็พยายามที่จะไม่ใช้แก๊สจากรัสเซียฉะนั้นเราจะโดนสองเด้งตรงนี้ด้วยผมถึงต้องเป็นห่วงไงครับว่าตรงนี้คนไทยอาจจะต้องยอมรับสภาพว่ารัฐบาลจะอุ้มราคาไฟฟ้าแล้วราคาน้ำมันได้อีกไม่นานนะครับแล้วคนไทยจะต้องยอมรับว่าเออมันจะมีความจำเป็นที่ต้องปรับตัวให้อยู่กับเศรษฐกิจโลกซึ่งราคาพลังงานจะค่อนข้างสูงมากจะปรับตัวไปในการทำโซล่าเอ่อ
ค่ะ
solar power หรืออะไรก็แล้วแต่แต่คงต้องมีการปรับตัวเนี่ยก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลคงจะต้องค่อยๆคิดดูในระยะยาวว่าการปรับโครงสร้างของเศรษฐกิจจะทำอย่างไรคือเราเคยทำมาแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมครับตอนที่น้ำมันดิบราคาแพงแล้วเราโชคดีไปเจอแก๊สธรรมชาติเราก็ใช้แก๊สธรรมชาติตัวเองนั่นคือการปรับตัวครั้งนี้เราต้องปรับอีกรอบหนึ่งแล้วล่ะ เอ่อ Energy สามจุดศูนย์ แล้วล่ะ Energy หนึ่งจุดศูนย์ คือใช้ใช้น้ำมันดิบ Energy สองจุดศูนย์ คือใช้แก๊สธรรมชาติ สามจุดศูนย์ ไม่รู้ไปทำอะไรล่ะ แต่ว่าดีไม่ดีประเทศไทยต้องมี Energy สามจุดศูนย์ นะครับ
อย่าให้โลกทิ้งคุณไว้ข้างหลัง ครั้งแรกของ Trader KP กับงานสัมมนาครั้งใหญ่ Follow the Future รู้ทันอนาคต อัปเดตโลกการลงทุนที่กำลังเปลี่ยนไป เทรนด์ธุรกิจที่จะไม่เหมือนเดิม Follow the Future การรวมตัวนักลงทุนผู้สนใจโลกแห่งอนาคต สัมมนาที่ไม่เหมือนใครที่จะสร้างพื้นที่พบปะกับนักลงทุนสายเทคตัวจริง ที่คุณจะสามารถเลือกนั่งร่วมโต๊ะกับเพื่อนนักลงทุนที่สนใจในหุ้นสายเดียวกันได้ เพื่อทำความรู้จักและแชร์มุมมองกัน ทางเราจัดไว้ให้ทั้งหมด หก ธีมไม่ว่าจะเป็น หุ้นไทยหรือสาย วี ไอ หุ้น Growth หรือหุ้น Tech หุ้นสหรัฐ หุ้นจีน หุ้น อี วี จีน และหุ้น Tesla พร้อมฟังความรู้จาก speaker สุดพิเศษ สิบสอง ท่าน ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุน วี ไอ ผู้เชี่ยวชาญด้าน Alternative Investment ซี อี โอ สายเทค และนักวิเคราะห์นักลงทุนหุ้นนอกตัวจริง ที่จะมาอัปเดตโลกแห่งอนาคตแบบจัดเต็ม และพิเศษสุดๆ กับ session โต้วาทีระหว่าง Tesla Investor Thailand และ อี วี หุ้นจีน ค่าย อี วี ไหนจะน่าลงทุนกว่ากัน เท่านั้นยังไม่พอยังจะมีบุฟเฟ่อาหารกลางวันที่เรียกได้ว่าฟังสนุกอิ่มท้องพร้อมพบปะเพื่อนนักลงทุนใจกลางเมืองณ Royal Bangkok Sports Club คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว มาเจอกันวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้กันได้เลยครับ